สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามปัจจุบันสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมาเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่ามื้อนี้ราคางัวสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเพิ่นก็เปิดทุกวันอังคารนะพี่น้องเปิดทุกวันอังคารแต่ว่าวันจันทร์ตอนแลงเพิ่นก็ เปิดโอกาสให้เขามาซื้อมาขายกันแต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เอาออกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้เอาออกวัน จันทร์วันอังคารตอน 3 โมงเป็นต้นไปเพิ่นให้เอางัวออกเพราะฉะนั้นการซื้อการขายจะเริ่มตั้งแต่มื้อวานยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเช้าวันอังคารนี่งัวหลายพี่น้องคึกคักมีทุกสายสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อ แต่ว่า ปกติแล้ววันจันทร์เพิ่นก็จะมีแต่สายขุนเนาะพี่น้องเนาะ ไปบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องเลาะชมเป็นรายโตไปเนาะพี่น้องเนาะเปิดราคาแล้วก็สำรวจราคาให้พ่อพี่น้องได้รับทราบกัน ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ฝากเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างวัวงามเฮานำแน่พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวน้ำเพิ่น8,000ครับ เดี๋ยวน้ำเพิ่น8,000
เปิดเท่าใดก็ลูก
เปิดที่สองครับ
42 42,000เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่พี่น้องบ่ทันท้องเด้เนาะ
บ่ครับ
บ่ทันท้องงัวบักใหญ่งัวโครงสร้างพี่น้องแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> มันดูดกัน <laughs> 42,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นงัวแยกลูกเลยพี่น้องตัวบักใหญ่อันนี้ผมถ่ายใกล้มันทางเละหลายพี่น้อง มื้อนี้สนามเละฝนตกถ่ายก็บ่ นี่ปานใดเด้อพี่น้องเนาะบ่ชัดเจนปานใดเบิ่งพี่น้อง ท้ายสูง155ได้พี่น้อง42เพิ่นเปิดไว้เป็นงัวโครงสร้างนะพี่น้องเนาะเพิ่นแยกลูกมา ถ้าเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลเบอร์โทรผู้ใดสนใจงัวแนวนี้ไปต่อยอดก็ โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เดี๋ยวสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายพี่น้องมาซื้อมาขายหลาย คึกคักแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้คึกคักแต่เช้าเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกันคึกคักแต่เช้าพี่น้องเนาะ เอาไป มาจากไสเฮือลูก
มาจากร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
094
094
531
531
1986
1986 42เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่บักใหญ่พี่น้องเปิดคลิปกับงัวใหญ่โครงสร้างดีสายบามันบักใหญ่เลยพี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผมยังต่อพี่น้อง ยังต่อ สวัสดีครับ ขออนุญาตแม่ลูกกันบ่ครับเนี่ย
ครับ แม่นครับผม
แม่ลูกลูกผู้เนาะ
ครับ
เบิ่งถ่ายพี่น้องเขาเอิ้นถ่ายหยังนี่คือมันขากเจ็บบานปางสร้างเนาะเขาเอิ้นเนาะถ่ายบานพี่น้องบักผู้น้อยอุ้ยกินนมแม่ธรรมดาแต่ว่าลูกชายงามพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่
88,500ครับ
18,500 18,500พี่น้อง
ครับผม
ต่อยอดบักลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้องลูกชายขี้แขนยังกินนมอยู่เนาะ
ครับ
แม่เพิ่นบ่ทันท้องดอกเนาะ
แม่เซิงเหรอครับ
โอ้ยผสมแล้วแม่ผสมแล้วเด้พี่น้องนี่เอาไปรุ่นเอานั่นลูกชายเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง ปาด ลูกหลอดเนาะแนวนี้เนาะ
ครับ
ลูกหลอดแน่นอนเพราะว่าเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเหลี่ยมโตเพิ่นแม่นี่ผสมแล้วพี่น้องแม่สีนวลๆสีกาบไหลแต่ลูกชายสีแดงแหละพี่น้องงาม
ครับผม
18อุ้ยพี่
18,500ครับ
18,500นำพี่น้อง
ห้องไว้ครับต่อได้เบิดมือ
ห้องไว้ต่อรองเอาต่อรองได้เบิดมืออย่าหนีจากกันขั้นต่อแล้ว <laughs> เอาให้ได้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063
063
517
517
0994
0994พี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์การจ่ายลูกนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกแล้วก็น้ำนมสิดีเนาะลูกชายเพิ่นแนวนี้น้ำนมก็จะดีเอาไปเลี้ยงมาต่อรองเอาราคาถูกๆราคาพอต่อรองพี่น้อง2ตัว3หัวใจเอาไปรุ่นเอาอีกตัวหนึ่ง18,500เนาะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆมันเพิ่นมาจากไสเหรอ
ร้อยเอ็ดครับอำเภอธวัช
ร้อยเอ็ดเฮาเนาะอ้าวอำเภอธวัชบุรี ขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัว งามอีกทางหนึ่งย่างยากมื้อนี้พี่น้อง อุ้ยผมสิหลีกไปจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพาพี่พาน้องลุยตมได้มื้อนี้โอ้ซาโลโลยตัวนี้เป็นตาฮัก <laughs> ซาโลเล่น้อยตัวนี้ ตีใส่หมื่นนี่ล่ะพี่น้องเนาะตีใส่หมื่นประมาณนั้นพี่น้องเนาะ แม่พันธุ์หลายเด้อพี่น้องทางพี่แม่พันธุ์หลายหลายอ่ะ แม่นี่เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะ แม่ตัวนี้ก็บักใหญ่ของผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้ใหญ่ ใหญ่ของเพิ่นแต่ว่าในห้อยเพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะ ในห้อยเพิ่นบ่อยู่ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม เปิดไว้เท่าไหร่
6,500ครับ
เท่าไหร่ก่อน
16,500
16,500พี่น้องป๊าดแม่บักใหญ่16,500ท้องเพิ่นท้องแล้วบ่ฮึ บ่ทัน
สมมาแล้ว
เพิ่นว่าผสมมาแล้วยังบ่ชัดเนาะบ่ทันได้ตรวจท้องแต่ว่าเพิ่นว่าผสมมาแล้วเพิ่งผสมแล้วพี่น้องเบิ่งต้นโตแต่ว่าต้นโตดีพี่น้องเบิ่งยาวอาลาดน้ำไตกระชับดีแม่นี่สูงประมาณ135บวกแต่ว่าโตยาวพี่น้อง แม่บ้านๆแยกลูกเพิ่นมาหางลากดินเบิ่งแข้งขาเอาพี่น้องเบิ่ง เปิดไว้16,500 16,500พี่น้อง16,500ได้แม่บักใหญ่พี่น้อง โอ้ราคางัวมื้อนี้พี่น้อง อ่ะราคางัวผันแปร <laughs> ราคางัวแปรผันราคางัว
ถือ
ขึ้นขึ้นลงลง
สวัสดีครับเขมราฐเด้อนี่เด้อ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับโอ้เขมราฐบ่ครับผม
มาซื้องัวแม่นะครับ
หมานบ่ซื้องัวแม่
เขาก็ได้แล้ว
เอาแม่น้ำเพิ่นนี่ <laughs> งัวแม่
รถพ่วงหนึ่งบ่ครับ
โอ้มาพ่วงหนึ่งบ่
ได้แล้วเมื่อล่ะ
โอ้ครับผมอ่ะไปมันหมานครับผม16,500เพิ่นมาจากไสนี่
สีเกียรติครับ
47เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061
061
045
045
9835
9835 16,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง <laughs> งัวมากวนมื้อหันนี่โอ้พุ่นน่ะป้าตัวบักใหญ่ ใหญ่แห้งพอพันก็ได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแล้วว่าตัวบักใหญ่พี่น้องมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ ย่างต่อโอ้พอพันบักใหญ่อ่ะ ย่างต่อมาทางพี่น้องหลายพี่น้องคึกคักแฮงเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพุ่นน่ะ คึกคัก ฝนตกเด้อพี่น้องมื้อฝนตกขี้ตมหลายนะพี่น้องเนาะคนหลายแต่ว่าก็คนมาซื้อมาขายหลายคือเก่าพี่น้องคนก็มาบักหลายนะมาซื้อมาขายกันคึกคัก ขออนุญาตครับ แม่นวลๆเปิดเท่าไหร่ครับ
ไป11,000
11,000
เออ
โอ้ยพี่น้อง
ต่อรองรถได้
ต่อรองรถได้
อ่า
11,000พี่น้องงัวแม่นี่พี่น้องป๊าด
เออ
ปานขอมาได้เนาะ
ของมาได้
<laughs> งัวตัวบักใหญ่11,000เพิ่นว่าป๊าดถ่ายสูง 130ได้โอ้หัวแต่ได้ให้
อ่า เขาให้ 8,500
8,500 โอ้ยพี่น้องคือกล้าให้คือกล้าให้ว่าซั่น
ขายบ่
<laughs>
เคยได้ลูกแล้วได้ลูกมันบ่ได้เอามา
เนาะ โอ
ลูก้มันใหญ่เติบแล้ว
แม่แยกลูกมาพี่น้องแม่แยกลูกมาสีนวลๆพี่น้องสีนวลๆสีกับไรเฮา
ว่าลูกแรก
11,000 เพิ่นฮ้องไว้ต่อรองเอาเพิ่นว่า แต่ว่า
ต่อ
บ่ต่อหลายดอกพี่น้องอย่าไปต่อหลายมันเป็นตาซื้อของเพิ่นล่ะเด้นี่เนาะแม่แยกลูกเด้พี่น้อง11,000เพิ่นว่า
เออ ต่อ 400-500ก็ขายเลย
โอเคเอาเพิ่นมาจากไสหือ
จากราศี
ราศีสไลด์ศรีสะเกษขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
08
08
21
21
27
27
46
46
77
77พี่น้องเพิ่นมาจากราศี
มันใส่เนาะเข้าบ่มีว่ะ
ใส่ล่ะตัวใดโอ้ควายนั่นบ่โอ้ควายหลุดมา
ตายแล้ว โอ้ยแม่ เข้า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ควายหลุดมาอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ
เพิ่นนำควายบ่นี่ตัวนี้ก็หลุดเด้นี่
ตัวนี้ก็มาได้ใช้บัวบาน
ตัวนี้หลุดใหญ่นี่สะดวกบ่เนาะครับโอ้เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเขาธรรมชาติต้นโตดีดี ใหญ่ครับพี่น้องงัวโครงสร้างดี150ความสูงเพิ่นประมาณน้ำไตดีสายพัฒนาเขาเอิ้นบามันใหญ่พี่น้องเขาเอิ้นเนาะพูดอ่ะ บ่ทันท้องตัวครับ
ครับบ่ทันทองครับ
บ่ทันท้องเนาะเพิ่นแยกลูกมาเปิดเท่าไหร่คือครับ
42,000ครับ
42,000อุ้ยแม่ใหญ่เด้อพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นเพิ่นมาจากไสครับ
มาแต่เสรภูมิ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องอุ้ยโตบักใหญ่เด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ต้นโตเบิ่งเต็มโตพี่น้องใหญ่ ใหญ่ของเพิ่นอีหลี42เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 42,000 ว้ายโอ้ย <laughs> เหยียบขี้ตม โอ้ต้องระวังต้องระวัง มันยืนโดนมาเลยจมอ่ะ
ระวังครับห้วยมาอีกแล้ว
ตัวเก่าตัวเก่ามากวนงัว <laughs> เจ้าของเพิ่นอ้อมมาอีก โอ้ถอดอ่ะถอดตีนก็เด้อพี่น้อง <laughs> เหยียบขี้ตมจม โอ้ยควายตัวนี้ อ่ะไล่ตอนไปตอนไป
หากล้วยไปหากล้วยผู้เจ้าของเขาเจ้าไปใส่
เพิ่นขึ้นยางมาอยู่หันเจ้าของเพิ่น <laughs> ควายมากวนพี่น้องควายมากวนงัว งัวกะย่านควายเด้ เอามาอยู่จนมุมล่ะ
มันโยนเอาได้
จนมุมแล้วจนโอ้บ่เข้าบ่มี
เขาว่ามี
ตายแล้วเข้าบ่มีบาดนี้ ต้องหาของเนาะอ่ะ เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098
565
565
6501
6501เมบักยายน้อง42เพิ่นเปิดไว้แห้งยางยาก อ่ะเพิ่นขาดมาแต่ใส่ละ โอ้ยขอบคุณหลายๆหมันครับผมปาดมาเบิ่งแม่สายหูของผู้ใดของในห้อยนี่บ่นี่แม่สายหูนี่ปาดพี่น้อง ใหญ่ค่ะของผู้ใดเนาะ <laughs> เอาเสือกมาคล้องเอาเอาเสือกมาคล้องเอา โอ้ มันก็อยู่ให้คล้องอยู่ได้คันมีเสือกนี่ ตัวใหญ่ๆของในห้อยอยู่บ่ครับนี่ บ่แม่นบ่โอ้ยใหญ่แฮง สายหูโตบักใหญ่สูงท่วมหัวผม 175ท่วมหัวผมพี่น้อง คงจะเกือบ80พุ่นความสูงเพิ่นเป็นป๊าดโครงสร้างว่าเป็นงัวเพิ่นว่าเพิ่น เขาผูกไว้พี่น้องเปิดใหญ่อีหลีพี่น้อง หาขึ้นนะพี่น้องผมคิดว่าหาขึ้น หาขึ้น เนี่ยตัวนี้ใหญ่อีหลีพี่น้องพูด อ่อนซ่อนงัวสายหูพี่น้องแต่ว่าในห้อยเพิ่นผูกไว้พี่น้อง ตัวบักใหญ่ <laughs> ตรงนี้ระวังควายนะพูดอะใหญ่อีหลีพี่น้องเพิ่นผูกไว้ สายหูท่านนะรงเสียดายในห้อยเพิ่นบ่อยู่ แม่บักใหญ่ท่วมหัวผม 175พี่น้องโอ้นี่สายหูตัวหนึ่งพี่น้อง หู โอ้ยงัวสายหูเพิ่นพี่น้อง รอ ของผู้ใดนี่ครับผม
จักครับเขาไผ
เพิ่นผูกไว้ติโอ้ย สายหูสองตัวแม่พันธุ์สายหูกับบักผู้น้อยสายหูพี่น้องแต่ว่าบ่เต็มปานใดเพิ่นผูกไว้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ พวกที่ เพิ่นมาสายหูโอ้ตัวหนึ่งสายหูตัวหนึ่งพี่น้อง อ่ะย่างต่อพี่น้องขออนุญาตไอ้ค่ำเปิดเท่าไหร่ เปิดไว้เท่าไหร่แม่ลูก
24,000
24,000เปิดไว้แม่ลูกแม่เด้เนาะ
ลูกแม่
ลูกแม่พี่น้องแม่บ้านๆเฮาสีออกกาบไรสีนวลๆแม่เพิ่นถ่ายสูงประมาณ130เลยพี่น้องแต่ว่าลูกงามพี่น้องลูกตันลูกงามครับลูกเจ้าหูตันพี่น้อง
เจ้าตัน
อ๋อเจ้าหูตันนะพี่น้องลูกตันดีอีหลีลูกกะสีคือแม่สีนวลๆพี่น้อง24,000เพิ่นเปิดไว้สองตัวแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพุ่นอยู่ทางในพุ่นห้อยค่ำเพิ่นเอามาเปิดพี่น้อง เนาะงามเนาะงามขนาดเลยพี่น้องนะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรอีกครับ
080
080 797
8463
8463ห้อยค่ำบ้านโน่นขอเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามมาฝากพี่ตอนน้อง 24,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ รถได้พี่น้องลูกสาวงามอีหลีเด้อพี่น้องลูกสาวเจ้าหุตันพี่น้องมีใบมีหลอดมีเอกสารครบลูกสาวหุตันขอบคุณหลายๆครับมันมาครับผม ผู้น้อยของผู้ใดซั่นนั่นน่ะ ของในห้อยอยู่บ่
ของผมนี่ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
20,000 กว่า
20,000เท่าไหร่ฮะ แข้งขาดีต้นโตดีสีดีเนาะดีเบิดซุหม้อง
29ครับ
เศร้าเก่า29,000ตันขนาดเลยพี่น้องโอ้ยตันขนาดเลยพี่น้อง ตันดีๆเลยพี่น้องพูดอ่ะ ลูกชายผู้ใดฮือ
ลูกไส้แพ้ลูกไส้331บ่
KF31 ลูกชายมันตันอีหลีเด้อพี่น้อง29เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ครับผม
สีสุดยอด หางจับสูงเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์แข้งขาดีเนาะ
ผมแข้งขาไง ครับผม
พัฒนาได้พี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้เลยตะนอกก็ดี
บ้องก็ดี ครับผมตลอดตั้งตรงขาหนาเป๊ะ
โอเค เนาะ
ครับผม
พูดอ่ะพี่น้องสุดยอดสุดยอดอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นโตดีเพิ่นมีเบอร์โทรบ่เดี๋ยวสิขออนุญาตเอาไปเป็นพอขอบพอขายพอพันเพิ่น เปิดไว้พี่น้อง <laughs> งามของเพิ่นพี่น้องโตนี่บักคูน้อยตัวนี้หน้าหนาหย่นๆแข้งขาดีๆพี่น้องเบิ่งต้นโต แข้งขา ใส่ก่อน โอ้เพิ่นได้ซื้อกันแล้วบ่นี่เพิ่นซื้อกันแล้วบ่
อะไรครับ
ซื้อแล้วบ่นี่
ซื้อครับ แต่ว่าขายอีกคือเก่า
โอ้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
096ครับ
096
968ครับ
968
8410ครับ
8410เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่
ไอเปิด29,000ครับ
29,000เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้อง29,000เพิ่นเปิดไว้โอ้งามพี่น้องบักผูน้อยงามขนาดเบิ่งตะหนอกเพิ่นผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาไปเป็นพอขอบพอขายพอพันได้พี่น้อง29งาม งัวงามก็ยังมีราคาอยู่พี่น้องถ้า29,000ก็แสดงว่าราคางัวมื้อนี้โอ้โอเคเลยพี่น้องเนาะ อ่ะ ย่างต่อพี่น้อง อ้าวห้อยซักได้จังได๋มามื้อนี้
โอ้บ่งามนี่
แม่นอยู่บ่ อ้าวแม่นเบิดบ่นี่ แม่นวลๆนี่เท่าใดนี่
แม่ลูกแม่ลูก
โอ้แม่ลูกบ่นี่โอ้แม่ลูก เปิดแยกแม่นบ่
เนี่ย
อ้าวแม่เท่าใด
แม่สองมือแม่มานี่
20,000ม่านล่ะโอ้สีออกกาบไรสีนวลๆต่อได้20,000พี่น้องเพิ่นท้องแล้วพี่น้องแต่ว่าจ่ายลูกดีนั่นลูกเพิ่นแม่นบ่โอ
ต่อได้ ลูกบด้
จ่ายลูกดีพี่น้องลูกเจ้าโลด สายพันธุ์เท่าพี่น้องอุ้ยลูกงามนี่แม่เพิ่นจ่ายลูกงามพี่น้อง20,000เพิ่นเปิดไว้ท้องแล้วท้องกับพ่อใด
ฮะ
ท้องกับพ่อใดนี่
ว่า จากกันบ่เลี้ยวใบน้ำเขา
โอ้
มันสิหาเดือนนี่เด้
เพิ่นใส่ไว้แล้วโอ้4-5 เดือนแล้วพี่น้องนี่เพิ่นท้องแล้ว4-5 เดือนแล้วพี่น้อง20,000ซื่อๆลูกมันล่ะโตสีเท่า
ลูกมัน 15,000
15,000แม่สาวหน่อย15,000พี่น้อง15,000ต้นโตดี ต้นโตดีเลี่ยมโตจัดพี่น้องลูกสาวพอดัง15,000อ้าวแม่ลูกคมนี่แม่นอยู่บ่
พวกเขาเจ้า
โอ้บ่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรให้สัก
โอ้ยเดี๋ยวลืมบ่063
063
1452โอ้ยโอ้
เอาไหมเอาไหม
063
063
145 7201
1457201 ห้อยสักบ้านน้องต่อผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเอา15กับ20,000
พอสัก
2ตัวพี่น้องต่อใส่กันเอาก็ได้เอาไปเขาข้อเขาฟาร์มทั้ง2ตัวจ่ายลูกดีแม่นี่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆห้อยสักมันๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายรถกับเขาบ้าบ่ตุดพี่น้องเนาะ แม่นี่แยกลูกมาคือกันบ่ครับนี่เปิด
บ่ครับ
เฮ้
แม่เดียวแม่เดียว
แม่เดียวบ่เปิดเท่าไหร่ครับ
14,000
โอ้ยพี่น้องแม่นี่14,000ผสมซาโลเล่พี่น้องเบิ่งตะหนอกเพิ่นนี่งัวซาโลเล่จะบ่มีตะหนอกพี่น้องประมาณนี้แม่พันธุ์ซาโลเล่ได้เลยพี่น้อง14,000เพิ่นว่าพี่น้อง14,000ปาดงัวราคา14,000พี่น้องแม่สายออก
14,000ต่อได้อีก
ต่อได้อีกเพิ่นว่าสายซาโลเล่เด้เนาะ มันออกซาโลเล่จักหน่อยผสมพี่น้อง14,000ยังต่อรองได้อีกเพิ่นว่าลดได้จักหน้อยเพิ่นว่าแม่บักใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยท้ายสูง135บวกท้ายเพิ่นสูง135บวกเพิ่นมาจากไสครับ
แม่อำนาจครับ
อำนาจเจริญพี่น้อง อัน14,000นี่ยังต่อได้อีกที่เพิ่นว่าป้าดราคางัวมื้อนี้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063
063
179
179
33 73
3373พี่น้องเพิ่นมาจากอำนาจเจริญต่อรองเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มสายพันธุ์ เริ่มจะพัฒนาไปอยู่ซาโลเล่แหละพี่น้องนี่ตัวนี้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้14ต่อรองได้จักหน่อยมาเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
แม่ลูก24
นี่เพิ่นกำลังเปิดแม่ลูกเศร้าซีพี่น้องเบอร์เก่าเบอร์เดิมเศร้าซีนะพี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่สีแดงๆแม่ทองอ่างลางเศร้าซีที่บอกแม่ลูก
แม่น
โอ้แม่ลูกพี่น้อง
ลูกตัวแม่
ลูกโตแม่ เพื่อนพี่น้อง แม่สีออกกาบไรแต่ว่าลูกสีแดงแหละพี่น้องลูกตัวแม่24เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่โคมนี่ มานำกันอยู่บ่นะบ่เนาะอ่ะตัวนี้14ตัวนี้24,000พี่น้องสองตัวผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็ต่อรองกับเพิ่นได้หรือผู้ใด อยากได้เอาไปเป็นชุดนี่ก็ได้เนาะเพิ่นมาจากอำนาจบ่ อ่ะ ทบทวนเบอร์โทรอีกกันนะครับ
063
063 179
179 3373
3373พี่น้อง ชุดนี้โคมนี่24แม่นั่นเดียวนั่น14ขอบคุณหลายๆหมาครับผมต่อรองเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ อ่ะย่างต่อเข้างามดอกบ่ห้อยซักบ้านเฮา
โอ้ยมีแต่หญ้า
มีแต่หญ้าเนาะ
กำลังหญ้าให้อยู่
ฝนมันบ่นั่นปานใดเนาะฝนบ่ลวงไป ฝนบ่ลวงเพราะให้หญ้าเกิด ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวมาขออนุญาตเพิ่น แม่งามงามพี่น้องแม่นี่ขออนุญาตเพิ่นเพิ่นกำลัง แม่งาม ย่างต่อพี่น้องโอ้เบิ่งสีเทาแม่สีเทาก็งามพี่น้อง กำลังเหี่ยวอ่ะแม่สีเทา ขออนุญาตลูก จักบาทลูกนี่20,000หยังก่อน25,000แม่บักใหญ่พี่น้องสายเท่านี่พี่น้องสายเท่าเนื้อหนังดีสายเท่าพี่น้องน้ำไตก็ดีต้นโตดีท้ายสูงประมาณ100เกือบ150พี่น้องท้ายมันสูง25,000พี่น้อง25,000เพิ่นเปิดไว้สายเท่านี่พี่น้องโบดเต็มพิกัด แข้งขาต้นโตเบิ่งเอาพี่น้องได้เบิ่งไกลจักน้อยพี่น้องเอ้ามาทางพี่จักน้อย <laughs> งัวหลาย25,000พี่น้องสายเท่าตัวนี้พี่น้อง สายเท่าโบดเต็มพิกัด บ่ทันทองเนาะลูกเนาะบ่ทันทองพี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขออนุญาตเบอร์โทรลูก
บ่มีครับ
อ๋อเพิ่นบ่อยู่โทรเพิ่นมาจากไสให้ลูก
ทงน้ำโอ่งนี่นะครับ
โอ้บันทงนี่บันทงเฮาบันทุ่งนางโอกตำบลกระทุ่งนางโอกเฮานี่พี่น้องใกล้ๆยโสผู้ใดสนใจ ไปบันทงนางโอกเลี้ยงหลายอยู่บ่ลูกอยู่บ้านหลายอยู่บ่หลายเนาะ บันทงนางโอก อยู่บ่ไกลเด้อพี่น้อง25,000เพิ่นเปิดไว้ อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมัน มาเบิ่งชุดนี้พี่น้องชุดนี้ของหอยมาก ของหอยมากุดชุ่มเป็นชุดใหญ่อ่ะเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นชุดนี้พี่น้อง อ่ะย่างมาพี่น้อง สวัสดีครับ เป็นจังไดมื้อนี้ได้มา
ครับนี่นะครับแม่นหมด
เปิดจังไดนี่
อันนี้คู่นี้5,000กับ25,000
25,000 คู่ได้พี่น้องโคมนี่ได้พี่น้อง
แม่นครับ ยกคู่เลย
ยกคู่ 25,000 เบิ่งพี่น้องต้นโตดีดี ไป 25,000 2ตัวได้พี่น้องมึงหันนี่ 25,000 ตัวเดียวบาทนี่2ตัวเท่ากับแดง2ตัวคู่กันเพิ่นเปิดเป็นแพ็คพี่น้องเพิ่นเปิดเป็นแพ็ค <laughs> สมางามแต่แม่นี่อุ้ยสมางามมาตันดีเลยเนาะ 25,000 อ้าวต่อไปเท่าไหร่นะลูกนะ
ต่อไปตัวนี้5,500ครับตัวนี้
15,500 15,500น้ำหอยมากล่ะเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสัมผัสหอยมากเด้อ
ครับผม
อ่ะ 25,000 ได้พี่น้องจำไว้เด้อโคมนี่ได้พี่น้องโคมนี่เท่าแดงตัวนี้ 15,500 หอยมากถืออยู่2ตัวบาทนี่จังไดหอยมาก
7,500ครับ
7,500 17,500 ตัวละเด้อพี่น้องตัวนี้ตัวละ แม่สาวตัวนี้เลี่ยมตัวดีดีพี่น้องงามดีเลี่ยมโตจัดเลยพี่น้องแม่สาวตัวนี้ของหอยมากอุ้ยงามตะนอเพื่อนพี่น้องตั้งตรงขาหน้าเป๊ะเลย 17,500 ตัวนั้นก็ 17,500 แม่สาวทั้งสองเนาะ
แม่นครับ
ตัวนั้นพร้อมผสมแล้วพี่น้องตัวนั้นสีออกกลับเลยโอ้ยขี่งัวบานนี่คือหมานเด้ <laughs> หมานหมานหมาน อุ้ยพี่น้อง ปวดอะเทิงเหี่ยวเทิงขี่ <laughs> อ่ะ
นั่นแหละมองมันแล้ว
เพิ่นกำลังต่อรองบ่โอ้กำลังต่อรองเอามันหมานเด้อ
ซื้อวะ
อ่ะ 15,000 17,500 17,500 ตัวนี้ 15,000 บ่
ครับผม
500บ่ 5,500 คมนั่น25พี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยมา
098
098
561
561
3465
3465บ่โอเค
ผมคำเขื่อนแก้ว
ห้อยมากลุ่มผูกหอยมากข้ามเกินแก้วผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆหมานครับผม <laughs> น้ำทายตัวนี้ <laughs> น้ำทายแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ลูกดิ เปิดเท่าไหร่22พี่น้องงามงามลูกสาวผู้ใดคือ ลูกสาวอีพ่อใดนี่คืองามเลย <laughs> โอ้วี8เจ้าวี8อันผู้ชำนาญการมันว่าของวี <laughs> พี่ไปวีมา8เทื่อมันว่า 22,000เด้แม่สาวสีออกกับไรนวลๆแต่ว่าตนโตเลี่ยมโตสุดยอดเลยพี่น้อง 22,000เพิ่นเปิดไว้มันอยากมาหาแม่มันบ่
แยกออกจากแม่ครับ
<laughs> โอ้แยกออกจากแม่พี่น้องแต่ว่างามงามเหลี่ยมโตหน้าหนาหย่นๆพี่น้องเหลี่ยมโตสุดยอดเลย ลูกสาววี8อันหลีกรถสันเด้อพี่น้องเอาหลีกรถคอยหลีกรถมาอีหล่า ที่จริงมันเชื่องอยู่แต่ว่ามันขึ้นหอดแม่มันแต่ว่าน้ำไตงามงามพี่น้องเหลี่ยมโตดีดีพี่น้อง อีหล่า <laughs> 22เอาอันมันเนี่ยเอาขออนุญาตเบอร์โทร
0933
0933
736
736 702พี่น้องผู้ใดสนใจงัวงามสายพัฒนาพี่น้องเอาพัฒนาต่อ22เพิ่นเปิดไว้งามงามพี่น้องงัวหน่อยตัวนี้งามหน้าหนาหย่นๆอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นแยกแม่มามันก็เลยนี่พี่น้อง มาเบิ่งสายหูของหอยไอติมบ้านพี่น้อง หอยไอติมป้าสวัสดีครับ ได้สายหูมาป้าสุมาสุดยอดพี่น้องเบิ่งใบเพิ่น60ได้เนาะ60เส้นได้พี่น้องใบเพิ่น สุดยอดเนาะเกลียวงามกระบาลงามพี่น้อง สูงได้อยู่170พี่น้องบุ้ยเดี๋ยว ผมสิทายเบิ่งกันครับพี่น้องแม่พันธุ์ สุดยอดสุดยอด ได้ลูกแล้วบ่
ได้ลูกมันแล้วตัวหนึ่งครับ
โอ้ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งนะพี่น้องได้ลูกแล้วตัวหนึ่งสายหู ท่านณรงค์จากนครสวรรค์กำลังหาแม่พันธุ์สายหูตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องใบงามใบเกลียวงามครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ห้อยติม
062ครับ
บ่เปิดเท่าไหร่กว่า
โอ้ยเปิดไว้ 25,500ครับ
25,500 เมบักใหญ่นี่พี่น้อง 25,500 พี่น้องโอ้ย ใหญ่ยาวงามต้นโตดีโค้งสร้างพี่น้องสายหูบ่ต้องห่วง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832ห้อยไอติมเสนางคณิคมพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดนี่บ่แม่หนึ่ง
ครับผมแม่ลูกครับพ่อ
ท้องบ่โอ้แม่ลูกป้าท้องใคร
ลูกสติงเล่งามๆครับ
มาแล้วบ่ห้อยตี เบิดแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่ลูก แม่ตนโตดีดีพี่น้องพูดนะตนโตดีท้ายสูง135เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาว มันคือแดงเถอะ <laughs> แดงเป็นตาหนายพี่น้องพูดอ่ะป้าลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวแดงใหม่เลยพี่น้องแดงจึงคืงลูกสาวพ่อดังสายพัฒนาเปิดเท่าไหร่ก่อนนี่
ห้อยติ๋มเลยครับ
ห้อยติมเปิดเท่าไหร่
35,500ครับ
35,500พี่น้อง 35,500ลูกสาวงามงามพี่น้อง ต่อรองได้อีกส่งฟรีเข้าคอกเลยเพิ่นว่าแต่ว่าลูกสาวงามอีหลีพี่น้องนะเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอด 35,500แม่ลูกลูกแม่ลูกงามลูกตันครับพี่น้องลูกพ่อดังสายพัฒนานะเบิ่งลูกเพิ่นเบิ่งหน้าตาลูกเพิ่นพี่น้องอ่ะ
5 เดือนครับไปหลอด
โอ้ลูกสติงเล่ SS 201พี่น้องใบหลอดเอกสารครบเรียบร้อย35,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะ ทบทวนเบอร์โทรหอยไอติม
ครับผม062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832หอยไอติมเสนางคณิคมได้มาโคมนี่35,500แม่ลูกลูกแม่ลูกงามสายหูบักใหญ่พี่น้อง
25,000
25,500พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหอยไอติมมันมานะครับผม หัวหลายพี่น้องมื้อนี้คนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องหลายอีหลี มันหมานเด้อครับผม
กี่ตุ้มกะไร
จีตมก็หลาย <laughs> ตกตมได้เบิ่งหันนี่ถอดไปแตะตีน <laughs> โอ้ยมาปิดชิปกับหอยสังใส่ได้อยู่บ่ ได้มาอยู่บ่นี่บ่ โอ้นี่ของหอยสังพี่น้องมาเบิ่งของหอยสัง สองตัวบ่อยสัง สองตัวเพิ่นได้มาแม่แยกลูกมาปาดซะมาคือกันแต่สีก็คือกันแดงจึงกึงตันคือกันไล่อะไรจังใดบาดนี่ ไล่อะไรจังใด
อันนี้25อันนี้29
อ๋อ25 29โอ้ยพี่น้อง สีก็คล้ายๆกันหน้าตาก็คล้ายๆกัน25 29มันใหญ่กว่ากันเฮ้ยท้องแล้ว โอ้ท้องแล้วพี่น้องเนี่ยท้องแล้วตรวจความเรียบร้อยประกันท้องต้นโต29นี่ท้องแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ท้องเนาะแต่ว่าก็งามทั้งสองนี่พี่น้องพูดงามทั้งสอง อุ้ยเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง25เด้พี่น้องตัวนี้ ตันต้นโตดีครับพี่น้องตันจือลือตัวนั้น29ม่านแล้วท้องแล้วเพิ่นว่าพี่น้องพุ่น อุ้ยเบิ่งอ่ะเบิ่งรอบโตพี่น้องเบิ่งรอบโต อ่ะนี่25ตัวนั้น29เลี่ยมโตดีพี่น้อง29ท้องแล้วเด้อน่ะประกันท้องพร้อมเรียบร้อยตัวนั้นพี่น้อง29ท้ายสูง135บวก ต้นโตดีท้องพร้อมเดี๋ยวสิไปถามว่าท้องกับพ่อใดอันนี้25เพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวไปขอเบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตเบอร์โทร เอาเบอร์โทรไอ้สังล่ะเอา เบอร์โทร
0933
09333
59282
เท่าไหร่ก่อน
59282
59282พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับไอ้สังใดงัวคู่นี้เอาไปเป็นคู่นี่บ่ผิดหวังพี่น้องตัวนี้เสาเก่าตัวนั้นเสาหาบุ้ยต้นโตดีครับพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมโตเบิ่งไกลๆแห้งครับพี่น้องสุดยอดเบิ่งโตจริงแห้งใหญ่แห้งงามพี่น้องตัวนี้อ่ะขอบคุณหลายๆสังมันมาครับผม
สมพรปาก
ครับผมอัน ไปปิดคลิปกับหอยลักเหมือนกันนะพี่น้องมึงหันว่าสิปิดคลิปกับสัง นี่มาเบิ่งของหอยลักแม่สาวงามงามพี่น้องเพิ่นมาน้ำกันละมาน้ำกันแม่สาวถ่ายสูง135บวก แต่ว่าโตนโตบ่ทันเต็มปานใดเปิดเท่าใดหอยลัก เปิดเท่าใดนี่
18,500ครับ
เฮ้ย มันแม่นบ่ ฟังบ่ผิด <laughs> 18,500ฟังบ่ผิดว่าซั่นพี่น้องบุ้ยโอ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 ้ย มาฟูน้อยตันไปไปอย่าหันมาพี่ <laughs> ไปน้ำพอพุ่น <laughs> 18,500ฟังบ่ผิดพี่น้องแม่สาวต้นโตดี เลี่ยมโตดีอ่างลึกดีเนาะหอยลักเนาะสีก็ดี
ส่งฟรี10 กิโล
ส่งฟรี10 กิโลจากสนามที่เพิ่นว่าฮอดบ้านผมอยู่ดอก <laughs> ใครแหน่มันไกล <laughs> คันผู้อยู่ไกลสิว่าจังได <laughs> หอยลักไปบ่ได้คำว่า10 กิโลจูงยางโอ้ <laughs> ขากหลาย 18,500เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับหอยลักได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยลัก
064
064
362
362
6901
6901พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้18,500งามของเพิ่นขอบคุณหลายๆหอยลักมันมานครับผมบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปแรกเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในพี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ